Alla satt och bara, men gud, klockan är jättemycket. Tänkte jag chansar annars för ta något annat.
อันนี้เห็ดนะคะพี่น้องหมดแล้ว ก็ ผักสลัดเราอันนี้สดๆนะคะพี่น้อง อันนี้ก็พิซซ่าสลัดเราเนาะ กะหล่ำปลียำนะคะ วันนี้เป็น โรงเรียนเด็กมี300กว่าครูเนาะ ก็จะเป็น อาหารวันนี้ประมาณนี้นะคะ ข้าวก็เป็นข้าวแข็งนะคะ วันนี้ข้าวแข็งเนาะ ข้าวแข็ง อันนี้ก็จะเป็น ปลานะคะพี่น้องอันนี้ปลาค่ะ ปลาสำเร็จรูปนะคะ อาหารโรงเรียนวันนี้ ก็จะเป็นปลาทอดแบบนี้นะคะ ชุบแป้งทอดเนาะเป็นสำเร็จรูปจากโรงงานนะคะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็น อันนี้จะเป็น ฟักทองนะคะอบ ฟักทองอบนะคะอันนี้ นี่ค่ะฟักทองอบเราจะอบแบบนี้นะคะโรยน้ำตาลไม่โรยเกลือนะคะเพราะว่ามัน จะให้มันเป็นหวานเนาะเป็นอาหารว่างเนาะ แบบนี้นะคะ แต่ข้างล่างนี่ก็จะเป็น อันนี้ก็หัว ปัสตานากานะคะหัวผักกาดเนาะ อันนี้ก็จะอบแบบนี้เช่นกันอันนี้จะเป็นของพรุ่งนี้นะคะพี่น้อง พรุ่งนี้เนาะ ก็ จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง อร่อยมากฟักทองอบ เฮ้ย อันนี้ก็จะเป็นแครอทนะคะแครอทอบนะคะพี่น้อง ก็ อบนะคะ เป็นสำเร็จรูปเนาะ สำเร็จรูปนะคะอันนี้ สำเร็จรูปค่ะ
Hej.
Hej.
Är Mia kvar eller har hon dragit eller?
Hon har dragit till
Jag lånar lite glas. Finns inga glas där. Ja.
Alla satt och bara, men gud, klockan är jättemycket. Tänkte jag chansar annars för ta något annat.
อันนี้เห็ดนะคะพี่น้องหมดแล้ว ก็ผักสลัดเราอันนี้สดๆนะคะพี่น้อง อันนี้ก็พิซซ่าสลัดเราเนาะ กะหล่ำปลียำนะคะ วันนี้เป็นโรงเรียนเด็กมี 300 กว่าครูเนาะ ก็จะเป็นอาหารวันนี้ประมาณนี้นะคะ ข้าวก็เป็นข้าวแข็งนะคะ วันนี้ข้าวแข็งเนาะ ข้าวแข็ง อันนี้ก็จะเป็น